กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับเรามาอยู่กันที่เกม Granado Espada นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะกลับมาเปิดให้บริการในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโดยผู้ให้บริการในรอบนี้คือ Electronic Extreme นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีกำหนดการเปิดให้ทดสอบเนี่ยเดือนกันยายนแล้วก็เปิดจริงๆก็คือต้นเดือนตุลาคมนี้ครับเผื่อใครไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนครับจะสรุปให้ฟังสั้นๆก่อนกันละกันนะครับคือเกมนี้เป็นเกม PC แนว MMORPG ที่เปิดให้บริการในประเทศไทยมานานมากแล้วนะครับเป็น10 ปีแล้วนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนผู้ให้บริการไปหลายครั้งนะครับซึ่งครั้งนี้ก็ล่าสุดอย่างที่บอกก็คือ Electronic Extreme นั่นเองครับจุดเด่นที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์สุดๆเกมนี้โดดเด่นสุดๆในเรื่องของการควบคุมตัวละคร3ตัวพร้อมกันครับมันทำให้เกิดความหลากหลายในการเล่นแบบเยอะมากเพราะว่าตัวละครของเกมนี้บอกเลยมีเป็น10เผลอๆเป็นร้อยด้วยและแต่ละตัวละครเนี่ยมีความสามารถไม่เหมือนกันด้วยครับใครที่เคยเล่นก็จะรู้ว่า3แจ็คเนี่ยโหดขนาดไหน3แคทเธอรีนก็โหดใช่ย่อยนะนอกจากนี้ยังโดดเด่นในเรื่องของดนตรีประกอบที่เขาใช้ออเคสตราเลยนะครับคือดนตรีนี่คือแบบอลังการงานสร้างมากๆนะครับประกอบกับธีมของเกมเนี่ยครับจะเป็นแบบสไตล์ตะวันตกอะไรเงี้ยทำให้ตึกรามบ้านช่องหรือว่า costume ของตัวละครหลายๆตัวเนี่ยหรูหราหมาเห่ามากๆส่วนระบบของเกมก็ค่อนข้างมีครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นการลง dungeon กับเพื่อนอะไรเงี้ยก็มีนะครับการผจญภัยไปพร้อมกับเพื่อนก็มีการ PVP การ arena หรือว่า Guild War อะไรพวกนี้มีหมดนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว patch ที่จะมาเปิดให้บริการในประเทศไทยรอบนี้เนี่ยมันเป็น patch ไหนส่วนตัวก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับคือผมเลิกเล่นไปก่อนอันนี้สารภาพตรงๆนะครับแต่ว่าวันนี้ผมได้เข้าร่วมงาน Granado Espada Reunion Exclusiva นะครับที่ทาง Electronic Extreme เนี่ยเขาจัดนะครับเขาก็เชิญพวก community ต่างๆสื่อเกมแล้วก็ partner เนี่ยเข้าร่วมงานนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานด้วยที่ยังไม่ลืมกันครับก็ชวนกันมางานนี้ด้วยซึ่งในงานนี้เขาก็มีฉายตัวของสไลด์ PowerPoint ให้เราดูด้วยครับก็เห็นว่าแผนที่ที่เขาจะเปิดเนี่ยมีไปยันเลเวล120 กว่าๆเลยนะครับก็คือจะเป็นโซนค่ายทหารบาฮามานะครับก็เรียกได้ว่าเล่นกันได้ยาวๆเลยครับ ส่วนกำหนดการผมก็ได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมว่า Closed Beta เดือนกันยานะครับแล้วก็ Open Beta เนี่ยจะเป็นช่วงต้นของตุลาคมนะครับใครที่เข้าไปทดสอบเนี่ยเขามีรางวัลแจกให้ด้วยนะครับคือเพียบเลยสำหรับการทดสอบนะครับเผื่อแบบเปิดจริงจะได้แบบว่ามีปัญหาน้อยลงหรือไม่มีปัญหาเลยอะไรแบบนี้ นอกจากนี้ยังมีวิดีโอทักทายจากผู้พัฒนาเกมตรงมาถึงผู้เล่นชาวไทยด้วยนะฮะว่าจะมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องและก็ยังไม่ทิ้งผู้เล่นคนไทยไปไหนแน่ๆครับ ในงานนี้ยังมีการเปิดตัว partner 3 เจ้าด้วยกันครับคือ Razer Go อันนี้น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเนาะก็คือเป็นบริการที่เกี่ยวกับการเติมเงินเกมนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีร้าน Orino Crepe and Tea นะครับ อันนี้คือจะเป็นร้านขายพวกชาต่างๆ แล้วก็พวกขนมหวานอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดไปรับประทานที่นี่เนี่ย ก็จะได้รับตัวของไอเทมพิเศษในเกมไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกเจ้าหนึ่งก็คือ True Coffee Go นั่นเองนะครับ ก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดไปใช้บริการปุ๊บ ได้รับ item code ไปแลกเปลี่ยนของในเกมได้ ซึ่งทั้ง 3 เจ้านี้เขาบอกว่าไอเทมที่ได้เนี่ยจะเป็นคนละแบบกันด้วยนะ เพราะฉะนั้นอุดหนุนให้ครบกันละกันนะครับ เกมจะได้อยู่กับเราไปยาวๆ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยที่เว็บไซต์ของเขานะครับ แล้วก็อย่าลืมล็อกอินด้วยนะ ใครยังไม่มี ID ก็สามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ได้เลย ไม่ยากอะครับ ก็คือมันก็เหมือนกับสมัครใช้พวกเว็บไซต์ทั่วไปเท่านั้นเองนะครับ ก็เมื่อเราสมัครแล้วเราล็อกอินแล้วนะครับ อย่าลืมมันมีกิจกรรมให้เราเข้าร่วมเยอะแยะเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทะเบียนอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือแค่ลงทะเบียนนะได้ของตามนี้เลยคือเรียกได้ว่าเยอะมากครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งคือ bonus item ครับทำครบ 4 ภารกิจจะได้รับปีก 7 วันไปเลย 3 อันนะครับ ก็คือใส่ให้ 3 ตัวละครอะไรงี้ ก็จะมีการลงทะเบียนล่วงหน้า พอดีผมกดไปก่อนหน้านี้แหละนะครับ แล้วก็จะมีเล่นมินิเกม 10 ครั้ง ชวนเพื่อน 5 ครั้ง แล้วก็ติดตามใน Facebook ซึ่งมันสามารถทำที่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ดูด้านบนก็ได้เห็นไหมครับ อย่างเช่นมินิเกมกดปั๊บมันก็จะพาไปตัวของมินิเกมนะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยเนาะซึ่งมินิเกมเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเปิดการจับคู่ครับ พอดีผมเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วไง คือไพ่มันก็จะคว่ำไว้แบบนี้แหละ แล้วก็คลิกทีละอัน แล้วก็จับคู่ให้ตรงเท่านั้นเองครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราจะมี gem ทั้งหมด 10 เม็ด มันจะ reset ทุกวันนะครับ แล้วการเปิดการ์ด1ครั้งจะใช้1 gem นั่นหมายความว่าก็ต้องดวงดีนิดนึง ก็ต้องจำไว้ด้วยว่าใครอยู่ตรงไหน เราจะได้เปิดการ์ดจับคู่ได้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ gem เนี่ยมันจะต้องรอวันรุ่งขึ้นนะครับ เราถึงจะสามารถที่จะมาเล่นตัวนี้ต่อได้นั่นเองครับ ก็พยายามเปิดการ์ดให้ครบกันละกัน ส่วนกิจกรรมชวนเพื่อนนะครับเขาจะมีลิงก์มาให้เรานะครับ อันนี้ต้องล็อกอินก่อนนะครับ ถ้าไม่ล็อกอินจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ เราก็ Copy ลิงก์ตัวนี้แหละไปให้เพื่อน เฮ้ยช่วยลงทะเบียนให้หน่อยเท่านั้นเองครับ ก็ชวนให้ได้สัก 5 คนเนาะ แล้วก็ด้านบนยังมีอีกอันนึงคือการติดตามผ่าน Facebook ใช่ไหมครับ ก็คือกดตรงนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเขาจะเปิด Facebook ของเกมขึ้นมา ก็ไปติดตามให้เรียบร้อยนะครับ จะได้รับอาหารสัตว์อีก 50 EA ไปเลย นอกจากนี้ครับมันยังมีการลงทะเบียนกิลด์ด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะรวมกลุ่มกับเพื่อนนะฮะมาทำการสร้างกิลด์แล้วก็รับของได้เลยครับกดคำว่าสร้างกิลด์ได้เลยนะครับเขาก็จะดีดมาอีกหน้าหนึ่งและนี่คือสิทธิประโยชน์สำหรับคนที่สร้างกิลด์นะครับ ของเยอะอีกแล้วครับรวมไปถึงมีปีกด้วยนะปีกอันนี้น่ารักน่ารักนะครับเรามีคำสั่งสร้างกิลด์เห็นไหมครับงั้นเดี๋ยวผมสร้างกิลด์เลยก็แล้วกัน ซึ่งการสร้างกิลด์ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับก็คือเราเลือกรูปก่อนว่าเราจะเอารูปอะไรนะครับแล้วก็ตั้งชื่อคำแนะนำเท่านั้นเองครับแล้วกดยืนยันเนาะแล้วเขาก็มีหมายเหตุนะครับว่าหากสร้างกิลด์แล้วไม่สามารถออกหรือลบได้จนจบกิจกรรมนะครับเมื่อเราสร้างกิลด์แล้วนะครับเขาจะมีอีกลิงก์หนึ่งมาให้เรานะครับก็คือเราต้อง Copy ลิงก์เนี่ยไปให้เพื่อนด้วยนะครับเพื่อที่จะชวนเขาเนี่ยเข้ามาในกิลด์ของเรานะครับโอเคไหมชวนได้หลายคนเลยอย่าลืมไปชวนกันมาก็แล้วกัน ถ้าเกิดท่านผู้ชมเลื่อนมาด้านล่างครับเขาจะมีเงื่อนไขบอกอยู่ด้วยนะ ว่าเราลงทะเบียนกิลเนี่ยกี่คนนะครับและทำภารกิจครบตามที่กำหนดถึงจะได้รับรางวัลนะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดผมลงทะเบียนกัน 3 คนเนี่ยรอเกมเปิดจริงปั๊บออนไลน์นะครับในช่วง Open Beta ภายใน 7 วันแรกที่เกมเปิดเนี่ยครบ 3 คนเนาะก็จะมารับของรางวัลได้อะไรอย่างนี้เลเวลตระกูลถึง 15 ภายใน 7 วันก็ได้รับไอเทมเพิ่มเห็นไหมครับเลเวลถึง 20 ก็ได้รับไอเทมเพิ่มด้วย เพราะฉะนั้นหมายความว่าเกมเปิดปุ๊บ 7 วันให้รีบเล่นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยหาคนมาสมัครได้มากกว่า 5 คนนะครับ ก็คือ 6 คนขึ้นไปเนาะก็จะได้รับรางวัลมากกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้โหมโรงไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ เปิดจริงเมื่อไหร่เจอกันแน่ เพอเพอ closed beta ก็เจอกับผมได้ครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ผมชอบแล้วก็เล่นในสมัยก่อนด้วย ก็อยากจะเล่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคิดถึงครับ